เข้าออเดอร์ไปตลาด OTC นะครับตั้งแต่ตี 5กว่าๆนะครับตี 5กว่าๆเข้าไปประมาณ7ออเดอร์นะครับก็ชนะ 6 แพ้ 1 เดี๋ยวเราจะมาเข้าออเดอร์ตรงนี้กันอีกสัก1ออเดอร์นะครับในตลาด ปกตินะครับเดี๋ยวเรามาดูกันถ้าใช้เวลามากเกินไปเดี๋ยวพี่อัยจะใช้ speed นะครับน้องครับ
และฝน พยายามจะลืมแต่กลับจำมั่นคง มองดูคนที่เดินฟากนั้น ฟังดวงใจที่เสียงแผ่วบาง บนโลกกลมๆนี้ มีผู้คนมากมาย
สองกรอบนี้น่าสนใจนะครับสองกรอบนี้ กราฟวิ่งเป็น sideway นะครับออกข้างแล้วก็พี่อัย cut ไว้ที่2กรอบนี้ด้านบนเป็นแนวรับเดิมนะครับด้านบนเป็นแนวรับเดิมสังเกตนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านล่าง ก็ มาสร้างหน้าตัดอยู่ตรงนี้นะครับตรงที่พี่อัยตีกรอบไว้นี่นะฮะ ดูนะครับว่าแท่งต่อไปจะเป็นแท่ง The Final เราจะได้ออเดอร์ตรงตำแหน่งไหนนะครับเดี๋ยวคู่นี้นะฮะเดี๋ยวไปดูคู่อื่นนิดนึงนะฮะ ก็ยังไม่น่าสนใจนะครับมีคู่เมื่อสักครู่นะครับที่ดูแล้วว่าน่าจะได้ออเดอร์มากกว่านะครับ นะ ไม่แน่ใจนะว่าจะดีดลงมาถึงแนวรับหรือเปล่านะครับแต่แนวรับตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ ลงมาไหม โอเคนะครับดีดลงมาที่แนวรับนะครับตามนัดเลยนะครับพี่อัยก็กดเข้า order buy ไปในแท่ง The Final ครับ โดนปุ๊บดีดขึ้นไปเลยนะฮะน้องๆก็ สวยงามนะครับสวยงามอันนี้เป็นออเดอร์แรกของตลาดปกติ นะครับตลาดปกติแนวรับตรงนี้นะฮะ นี่นะครับเป็นโซนของแนวต้านเดิมทางด้านซ้ายนี่นะครับ กดเข้าออเดอร์ไปในแท่ง The Final ไม่น่ามีปัญหาครับน้องครับนะครับกรอบมันชัดแบบนี้ก็ มีโอกาสชนะสูงแล้วนะครับก็ ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเข้ามาเรียนรู้กับพี่อัยนะใน mini group coaching นะครับวันศุกร์นี้นะครับก็ยังมีที่ว่างอยู่ก็ใครที่ต้องการจะเข้ามาเรียนรู้ก็ทักหาพี่อัย ไม่น่ามีปัญหานะครับน้องก็น่าจะ win ไปสวยๆนะครับออเดอร์นี้นะครับ สวยงามนะครับตลาดเช้าวันพฤหัสนะครับตลาดปกตินะครับก็ win ต่อเนื่องมานะครับ The Final นะครับน้องครับลากันที่1ออเดอร์นี้ครับน้องครับสวัสดีครับผม
ในที่เธอตรงนั้นโปรดมีฉัน